โค้ชเนยอินเตอร์นะคะ ก็ขอฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ สวัสดีนะคะ โค้ชเนยอินเตอร์นะคะ วันนี้โค้ชเนยอินเตอร์นะคะ ก็จะมาพาทุกๆท่านนะคะทำ intro นะคะ เอาไว้ใช้เองนะคะ มีข้อความมีเสียงเพลงนะคะ เสร็จสรรพเรียบร้อยเลยนะคะ ตัวอย่างก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวโค้ชเนยเอาขึ้นมาให้ดูนะคะ ค่ะ เห็นไหมคะ ตัวอย่างเป็นแบบนี้เลยนะคะ เราก็จะมี intro เก๋ๆนะคะ เอาไว้ใช้เองนะคะ จากคำว่า love นะคะ เราจะเปลี่ยนเป็นชื่อโค้ชเนยอินเตอร์นะคะ หรือจะเปลี่ยนเป็นคำที่เราต้องการก็ได้นะคะ ใครมีคำสวยๆ คำดีๆนะคะ ที่จะไปใส่ใน intro นะคะ ก็สามารถนำคำนั้นนะคะ มาใส่แทนคำว่า love ได้เลยนะคะ ไปดูขั้นตอนในการทำได้เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ทุกคนต้องไปดาวน์โหลดตัว KineMaster มานะคะ ไปที่ App Store นะคะ หรือ Play Store นั่นเองนะคะ ใครที่ใช้ Android นะคะ ไปที่ Play Store ใครที่ใช้ iPhone ก็ไปที่ App Store นะคะ แล้วก็ไปดาวน์โหลด KineMaster มาเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เมื่อเราเปิดแอปนะคะ เราจะเจอหน้าต่างแบบนี้นะคะ ก็จะมีไฟล์งานเก่าของเราที่ค้างอยู่ตรงนี้นะคะ วันนี้เราจะมาสร้างโปรเจกต์ใหม่นะคะ ให้กดรูปวงกลมสีแดงตัวนี้นะคะ ตรงนี้เลยนะ จิ้มไปนะคะ เมื่อจิ้มไปแล้วนะคะ จะขึ้นอัตราส่วน สิบหกต่อเก้า นะคะ เอ่อ จะขึ้นอัตราส่วนมาให้นะคะ ให้เลือกอัตราส่วน สิบหกต่อเก้า นะคะ จากนั้นนะคะ เมื่อเราเลือกแล้วนะคะ เครื่องของใครนะคะ ขึ้นหน้าต่างแบบของโค้ชเนยนะคะ ให้กดมีเดียในวงกลมตรงนี้นะคะ เข้าไปค่ะ สำหรับใครนะคะที่ขึ้นหน้าตาแบบนี้นะคะ ให้มองมาทางซ้ายมือนะคะ จะมีคำว่ารูปภาพหรือภาพพื้นหลังนะคะ ให้กดตรงนี้นะคะ อ่า ให้จิ้มไปนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปเลือกสีค่ะ ตรงนี้นะคะ ให้เลือกสีอะไรก็ได้นะคะ จิ้มมาก่อนนะคะ อ่า อย่างเช่นโค้ชเนยเลือกสีแดงนะคะ เมื่อแตะที่สีแล้วให้มองที่มุมบนขวามือจะมีเครื่องหมาย ถูกนะคะ ให้กดเครื่องหมายถูกนี้นะคะ เราก็จะมาทำการเปลี่ยนสีแดงนะคะ ให้จิ้มนะคะ ตอนนี้มีสองส่วนนะคะ คือหน้าจอใหญ่ตรงนี้นะคะ คือจอแสดงผล แล้วมองลงมาข้างล่างค่ะ จะมีสี่เหลี่ยมนะคะ สีแดงอยู่ตรงนี้นะคะ เราเรียกว่า layer นะคะ ให้เอานิ้วนะคะ แตะมาที่ layer ค่ะ นะคะ แตะมาที่ layer ให้ขึ้นขอบเหลืองแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะให้มองมานะคะ ตรงขวามือนะคะ จะมีสี่เหลี่ยมนะคะ สีส้มๆ อยู่ข้างกรรไกรกดสี่เหลี่ยมสีส้มตรงนี้นะคะ ให้ทุกคนไปเลือกสีเขียวอ่อนนะคะ อันนี้นะคะ สีอ่อนแบบนี้ก่อนนะ ให้ได้เขียวอ่อนแบบนี้ จากนั้นนะคะ กดเครื่องหมายถูกค่ะ เมื่อได้สีเขียวอ่อนแบบนี้แล้วนะคะ layer ของเรายังมีขอบสีเหลืองอยู่นะคะ ให้เอานิ้วนะคะมาแตะนะคะที่ขอบ เหลืองอันใหญ่ตรงนี้นะคะ มุมตรงนี้นะ ให้ลากออกไปค่ะ ความยาวประมาณ สิบหก วินาทีก็ได้นะคะ ลากออกไปนะคะ สิบหก สิบเจ็ด วินาทีนะคะ ตรงนี้นะคะ เมื่อเราได้นะคะ เมื่อเราได้เส้น layer ของเรานะคะ ประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด วินาทีแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ ให้กดเครื่องหมายถูกมุมบนขวามือค่ะ แล้วทีนี้นะคะ ให้มาที่วงกลมนะคะ คำสั่ง layer ในวงกลมนะคะ แตะไปเลยค่ะ แล้วก็เลือกตัว T นะคะ ตัวอักษรตัว T นะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ ใครจะพิมพ์เหมือนโค้ชเนยก่อนก็ได้นะคะ เพื่อทำการเรียนรู้ไปก่อนนะคะ หรือใครจะพิมพ์ชื่อของตัวเองนะคะ โค้ช เนยอินเตอร์ โค้ชอะไรอินเตอร์นะคะ ก็ใส่ชื่อของตัวเองไปเลยนะคะ แต่วันนี้นะคะ โค้ชเนยจะพาทำคำว่า love นะคะ อ่า โค้ชเนยก็จะใช้คำว่า love นะคะ ตัวอักษรพิมพ์ใหญ่นะคะ อ่า คำนี้นะคะ จากนั้นนะคะ กดเครื่องหมายตกลงค่ะ กดตกลงตรงนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราจะทำการขยายตัวอักษรของเราให้ใหญ่ขึ้นนะคะ ตอนนี้มาตัวเล็กนะคะ แล้วก็เป็นสีขาวด้วย ให้สังเกตที่หน้าจอแสดงผลหน้าจอใหญ่นะคะ จะมีลูกศรนะคะ ชี้ขึ้นชี้ลงตรงนี้นะคะ มีลูกศรนะคะ ตรงนี้ให้ทำการดึงถอยหลังออกมานะคะ แล้วก็คำว่า love นะคะ ให้ใหญ่นะคะ ประมาณนี้ก่อนนะคะ จากนั้นนะคะ เราจะทำการเปลี่ยนสีค่ะ ให้มองมาที่ข้างกรรไกรนะคะ จะมีสีขาวนะคะ ให้แตะสี่เหลี่ยมเล็กๆสีขาวตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วให้เลือกสีเขียวนะคะ อันนี้เลยเขียวกรีนสกรีน สีเขียวสดใสเข้มๆตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วกดเครื่องหมายถูกค่ะ แล้วเราจะทำการเปลี่ยนฟอนต์ตัวอักษรนะคะ ใครชอบฟอนต์ตัวอักษรแบบไหนนะคะ ให้ไปเลือกฟอนต์ตัวอักษรข้างๆกรรไกรได้เลยนะคะ ตัว A นะคะ กับ A A ใหญ่กับ A เล็กตรงนี้นะคะ ทำการแตะไปค่ะ แล้วก็ไปเลือกฟอนต์ตัวอักษรนะคะ ตามที่ตัวเองต้องการนะคะ ใครไม่มีฟอนต์ตรงนี้นะคะ ให้มองนะคะ เครื่องหมายรูปบ้านนะคะ ตรงนี้นะคะ รับเพิ่มเติมนะคะ จากนั้นนะคะก็เข้าไปดาวน์โหลดฟอนต์มาค่ะ นะคะ เลือกตรงนี้ภาษาไทย ใครเป็นภาษาไทยก็ดาวน์โหลดมาเป็นภาษาไทยนะคะ หรือภาษาอื่นๆนะคะ ตามตรงนี้เลยนะคะ ทุกท่านก็จิ้มไปนะคะ แล้วก็กดตรงนี้ดาวน์โหลดนะคะ อย่างเช่นโค้ชเนยดาวน์โหลดตรงนี้แล้วนะคะ ก็จะเป็นเครื่องหมายติดตั้งนะคะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ก็แตะไปเลยนะคะ อ่า แล้วก็เราก็เข้าไปดาวน์โหลดฟอนต์มานะคะ กดตรงนี้นะคะ ของโค้ชเนยโหลดมาแล้ว ก็จะขึ้นติดตั้งนะคะ เสร็จแล้วให้ถอยหลังกลับของเครื่องนะคะ กดเครื่องหมายถูกค่ะ เลือกฟอนต์ที่ต้องการนะคะ เสร็จแล้วกดเครื่องหมายถูกมุมบนขวามือค่ะ โค้ชเนยก็จะใช้ตัวอักษรที่ค่อนข้างที่จะใหญ่นิดนึงนะคะ เพื่อให้ที่ให้ทุกท่านนะคะ มองเห็นชัดเจนนะคะ จากนั้นนะคะมองลงมาข้างล่างค่ะ นะคะ ลาก layer ตัวอักษรแถบสีเหลืองนี้ออกไป ให้มีความยาวเท่ากับความยาวเส้นที่หนึ่งนะคะ layer ที่หนึ่งข้างบน กดเครื่องหมายถูกค่ะ เราก็ลากหน้าจอมานะคะ ให้แผ่น layer ทั้งสองแผ่นนี้นะคะ อยู่ข้างหลังเส้นสีแดงนะคะ ข้างหลังหัวอ่านของเรานะคะ จากนั้นนะคะ ให้จัดตำแหน่งนะคะ ตัวอักษรของเรานะคะ ให้อยู่จุดกึ่งกลางนะคะ มีความใหญ่ที่พอเหมาะนะคะ ใครจะต้องการใหญ่มากน้อยแค่ไหนก็ลากตรงนี้นะคะ เข้าออกได้เลยนะ กดเครื่องหมายถูกนะคะ เราจะทำการบันทึกนะคะ อันนี้ก่อนนะคะ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะ ให้กดบันทึกนะคะ มุมบนขวามือนะคะ ใครเป็นเครื่องหมายชี้ขึ้นนะคะ มุมบนขวามือกดไปนะคะ เครื่องเนยนะคะ ใช้ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ทำการ Export ออกไปเลยนะคะ เราก็จะ Export ไฟล์งานนี้ออกมาหนึ่งครั้งก่อนนะคะ เมื่อเขา Export เสร็จขึ้นแบบนี้นะคะ ให้กดเครื่องหมายย้อนกลับนะคะ โทรศัพท์นะคะ มาหน้านี้ปุ๊บนะคะ ก็ออกมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้มาอยู่หน้าแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เพิ่มโปรเจกต์ใหม่ค่ะ ไปที่เครื่องหมายบวก เอ่อ ตรงกลางใหญ่ๆตรงนี้นะคะ จิ้มไปเลยนะคะ เลือกอัตราส่วนเท่าเดิมค่ะ สิบหกต่อเก้า นะคะ เสร็จแล้วกด Media ค่ะ เครื่องใครขึ้นเหมือนของโค้ชเนยกด Media นะคะ เครื่องไทยมาแบบนี้นะคะ ก็ไปเลือกฉากพื้นหลังหรือคำว่าพื้นหลังหรือว่ารูปภาพนะคะ ด้านซ้ายมือนะคะ แตะไปนะคะ แล้วเราก็เลือกสีอะไรมาก่อนก็ได้นะคะ จากนั้นนะคะ แตะที่ layer เล็กนะคะ อ่า กดไปนะคะ กดไปแล้วนะคะ เราจะมาทำการเปลี่ยนสีนะคะ เป็นสีเดิมค่ะ สีเขียวอ่อนนะคะ พื้นหลังเป็นสีเขียวอ่อนแบบนี้นะคะ กดเครื่องหมายถูกค่ะ เราก็ลากความยาวไปนะคะ เท่าๆกันนะคะ เมื่อกี้นะคะ สิบหกถึงสิบเจ็ด วินาทีนะคะ จากนั้นกดเครื่องหมายถูกค่ะ เราก็จะได้หนึ่ง layer มาเป็นแบบนี้แล้วนะคะ ให้เอาแผ่น layer ของเรานะคะ อยู่ข้างหลังหัวอ่านแบบนี้นะ จากนั้นให้มาคำสั่งในวงกลมค่ะ กดไปที่ layer ในวงกลมนะคะ ไปที่ media ค่ะ media นี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้มาที่อัลบั้มนะคะคำว่า Export นะคะ อัลบั้มคำว่า Love นะคะ ของโค้ชเนยเมื่อกี้นี้นะคะ กดมานะคะ แตะมาเลยค่ะ เราก็จะได้คำว่า Love นะคะ มาอยู่ในลักษณะแบบนี้นะคะ ให้ทำการขยายนะคะ ให้เขานะคะ เส้นปะนะคะ ดึงถอยหลังมานะคะ ให้เส้นปะนะคะ คุมข้างหลังให้หมดแบบนี้นะคะ ปล่อยมือนะคะ กดเครื่องหมายถูกค่ะ เมื่อเราวางข้อความตัวอักษรได้ในลักษณะแบบนี้แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราจะระบายสีในคำว่า Love นะคะ ให้มาคำสั่งที่ layer ในวงกลมนะคะ กด layer ค่ะ เลือกวาดเขียนนะคะ อันนี้นะคะ เราให้สังเกตตัวนี้นะคะ ใครยังไม่เป็นพู่กันนะคะ ให้กดเลือกเป็นพู่กันนะคะ แล้วก็มากำหนดจุดความหนานะคะของเส้นนะคะ จะใช้ความหนานะจากท้ายมาจะอยู่ตำแหน่งที่สามนะคะ อันนี้นะคะ เสร็จแล้วมาเลือกสีนะคะ ตรงนี้ใช้สีอะไรก่อนได้เลยนะคะ กดเครื่องหมายถูก เราจะทำการวาดนะคะ กำหนดเส้นของเขานะคะ ในลักษณะแบบนี้ก่อนนะคะ กำหนดเป็นแบบนี้นะคะ จะออกนอกเส้นไม่เป็นไรนะคะ จะออกเกินเส้นสีเขียวๆนะคะ ที่กำหนดไว้ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บงานของเราได้นะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็ทำการขีดนะคะ ลงไปที่ข้อความนะคะคำว่า love นะคะ ขีดเฉียงๆแบบนี้ไปเลยนะคะ แล้วก็มาเฉียงกลับนะคะ ระบายกลับแบบนี้นะ เดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนสีนะคะ เลือกสีที่เราต้องการนะคะ แล้วเราก็มาขีดทับค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ขีดทับนะคะ ฝนให้เต็มนะคะ ระบายให้เต็มนะคะ ทับไปทับมาแบบนี้ให้เต็มนะคะ อ่า แล้วเราก็มาเปลี่ยนสีค่ะ เลือกสีตามชอบนะคะ ใครจะขีดเขียนยังไงก็ได้นะคะ ให้ ให้เก็บด้านหลังนะคะ ตัวสีเขียวของเราให้มิดนะคะ สีใส่ให้มิดนะ อย่าให้มีสีเขียวเห็นนะคะ ระบายไปนะคะ แต้มไปเร็วๆเลยนะคะ เดี๋ยวเวลาจะเดินไปนะคะ สีที่เราไม่ใช้คือสีเขียวอันเดียวนะคะ ที่เรามาแต้มเขาตรงนี้นะคะ สีที่ไม่ใช้นะคะ คือสีเขียวนะคะ อ่า สีอื่นใช้ได้หมดยกเว้นสีเขียวนะคะ ระบายให้เต็มนะคะ ขีดถูๆไปเลยนะคะ สังเกตให้เต็มนะคะ ปิดสีเขียวให้มิดนะคะ เมื่อเราได้สีแล้วนะคะ เดี๋ยวเอาสีแดงอีกนิดนึงนะคะ ยังไม่มีสีแดง เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะ กดเครื่องหมายถูกนะคะ มุมบนขวามือนะคะ กดเครื่องหมายถูกไปเลยนะคะ อันนี้นะ จากนั้นนะคะ ให้มันแตะที่ layer สีส้มนะคะ วาดเขียนอันนี้นะคะ ให้ขึ้นขอบเหลืองนะคะ ลากนะคะ ออกไปทางขวา ให้มีความยาวนะคะ เท่ากันนะคะ กับ layer ที่สองนะคะ ให้มีความยาวเท่ากันนะคะ กดเครื่องหมายถูกค่ะ แล้วเราก็ดันนะคะ กลับมาอยู่ตรงนี้นะ ให้กดนะคะ ให้กดไปที่ layer วาดเขียนอีกทีนึงนะคะ ใช้คำสั่งตรงนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ คำสั่งการเคลื่อนไหวนะคะ คำสั่งการเคลื่อนไหวตรงนี้นะคะ ก็เลือกนะคะ การสั่นไหวนะคะ เลือกการสั่นไหวตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ กดเครื่องหมายถูกมุมบนขวามือค่ะ เราก็มาแตะที่ layer วาดเขียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้ขึ้นขอบล้อมรอบแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้มาเลือกอให้มา มาที่จุดไข่ปลาสามจุดนะคะ เครื่องของทุกท่านจะอยู่ด้านบนสุดนะคะ ซ้ายมือ เครื่องของโค้ชเนยอยู่ใต้ถังขยะนะคะ ใช้คำสั่งนะคะ ส่งไปข้างหลังสุดนะคะ อันนี้เลยนะคะ จากนั้นนะคะ กดเครื่องหมายถูกค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมองไม่เห็นสีที่เราระบายแล้วนะคะ ตอนนี้ให้เอานิ้วมาแตะที่ layer ที่สองคำว่า love นะคะ ให้ขึ้นขอบสีเหลืองแบบนี้นะคะ มาดูคำสั่งตรงนี้นะคะ ใต้กรรไกรนะคะ ตรงกลาง ให้ไปหาคำว่า Chroma Key นะคะ แตะที่ Chroma Key ค่ะ กดเปิด Chroma Key ค่ะนะคะ จากนั้นให้ขยับแผ่นของเรานิดนึงนะคะ ให้มองเห็นตัวอักษรนะคะ ขยับแผ่น layer ตัวนี้นะคะ เมื่อกี้เขามาอยู่หัวฟิล์มเราจะมองไม่เห็นใช่ไหมคะ ให้ขยับนะคะ ให้เห็นตัวอักษรแบบนี้นะคะ แล้วก็เราปรับค่ะนะคะ ปรับ Chroma Key ของเรานะคะ ให้เห็นนะคะ เป็นลักษณะแบบนี้นะ ดูดีๆนะคะ เมื่อกี้เขายังเป็นเส้นยุ่งๆเหยิงๆแบบนี้ใช่ไหมคะ ให้เราเลื่อน chroma key นะคะ ให้เห็นข้อความในลักษณะแบบนี้ชัดเจน ไม่เห็นเส้นยุ่งเหยิงนะคะ จากนั้นนะคะ กดเครื่องหมายถูกด้านบนค่ะ อ่ะ เราเราก็เลื่อนมานะคะ ที่ต้นฟิล์มนะคะ ต้นหัวอ่าน กด play เล่นค่ะ เห็นไหมคะ เราก็จะได้ตัวอักษรที่สั่นไหวนะคะ ในลักษณะแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะ ทุกคนนะคะ ต้องได้แบบนี้นะคะ เป็นตัวอักษรสั่นไหวนะคะ ถ้าใครนะคะอยากที่จะนะคะ อ่ะ อันนี้คือถือว่าเสร็จแล้วนะคะ ใครจะแบบเปลี่ยนแปลงข้อความอะไรก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้คำว่า love นะคะ เสร็จแล้วทำการเซฟค่ะ กดส่งเซฟด้านบนขวามือนะคะ โค้ชเนยอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ Export ออกไปเลยค่ะ Export ออกไปนะคะ อ่ะ เมื่อเรา Export เสร็จแล้วนะคะ กดถอยหลังของเครื่องนะคะ กลับมาเลยนะคะ กลับมาเลยนะคะ ถอยหลังของเครื่องกลับมานะคะ ก็มาสร้างโปรเจกต์ใหม่ค่ะ กดตุ่มแดงๆตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือก สิบหกต่อเก้า ค่ะ ทีนี้นะคะ ให้ทุกคนนะคะ ใครขึ้นเหมือนโค้ชเนยนะคะ กด Media ค่ะ ใครที่มาหน้าต่างนี้นะคะ ไปที่ Line Movie นะคะ ไปเอานะคะ ไปเอาตัว Intro ที่โค้ชเนยส่งลงให้หน้าห้องนะคะ ขึ้นมานะคะ Intro ที่โค้ชเนยส่งลงหน้าห้องขึ้นมาได้เลยนะคะ โค้ชเนยส่ง Intro ลงให้แล้วนะคะ ไม่ใช่อันนี้นะ เดี๋ยวนะคะ ทุกคนเอา Intro ขึ้นมาได้เลยนะคะ ที่โค้ชเนยส่งให้นะคะ เดี๋ยวนะ ของโค้ชเนยอยู่ไหน อ่ะ ของโค้ชเนยใช้อันนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ อ่ะ แตะมานะคะ แล้วเรานะคะ จะทำการคัดลอก Intro นี้ออกมาอีกหนึ่งชิ้นนะคะ เพราะว่าความยาวไม่พอนะคะ กดมาที่ Intro อันแรกนะคะ layer ที่หนึ่งนะคะ layer ให้ขึ้นขอบสีเหลืองแบบนี้นะคะ ให้มากดที่จุดไข่ปลาสามจุดด้านบนซ้ายมือนะคะ ของโค้ชเนยอยู่ใต้ถังขยะ ใช้คำสั่งคัดลอกค่ะ จากนั้นนะคะ ตอนนี้เราได้ Intro นะคะ ขึ้นมาแบบนี้แล้วนะคะ อ่ะ เราจะมาเอานะคะ ตัวที่เราทำเมื่อตะกี้นี้นะคะ มาที่ layer ค่ะ Media ค่ะ แล้วก็ไปที่ Export นะคะ เลือกไฟล์งาน Export ล่าสุดนะคะ ขึ้นมาค่ะ ตัวนี้นะคะเขาจะขึ้นสีเขียวมาแบบนี้นะคะ กดนะคะที่หัวลูกศรสองหัวตรงนี้นะคะ ชี้ขึ้นชี้ลง ลากเขานะคะ ให้เขาคุมนะคะ ให้เขาคุมให้หมดนะคะ ให้มิดเลยนะคะ ในลักษณะแบบนี้นะคะ กดเครื่องหมายถูกค่ะ จากนั้นให้เอามากดนะคะ ที่ดูความยาวก่อนว่าพอไหมโอเคพอนะคะ ให้เอานิ้วมาแตะที่ layer ที่สองนะคะ ตัว Intro ของเรานะคะ ที่เราสร้างขึ้นนะคะคำว่า love นะคะ แตะเป็น layer ที่สองนะคะ จากนั้นนะคะใช้คำสั่งใต้กรรไกรค่ะ เลื่อนเมนูขึ้นนะคะ ใช้ Chroma Key ค่ะ กดไปที่ Chroma Key นะคะ เสร็จแล้วกดเปิดค่ะ อ่ะ เขาจะอยู่ในลักษณะแบบนี้ให้เราเลื่อนนะคะ เลื่อนฟิล์มของเรานะคะ มาให้เห็นชัดนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำการขยับ Chroma Key ของเรานะคะ ให้เห็นพื้นหลังของเราชัดแบบนี้นะคะ ขยับเอานะคะ ถ้าเขายังมีเขียวๆติดอยู่เราก็ปรับเอานะคะ เดี๋ยวนะ ปรับ ปรับเม็ดมะยมตรงนี้เอานะคะ อ่ะ โค้ชเนยได้ ได้ลักษณะแบบนี้แล้วนะคะ เห็นชัดเจนแล้วนะคะ กดเครื่องหมายถูกค่ะ แล้วเราลองกลับมาที่หัวอ่านนะคะ กด play เล่นค่ะ อ่ะ เห็นไหมคะ เราเห็นคำว่า love ของเรานะคะ มีการสั่นไหวนะคะ ในข้อความตรงนี้นะคะ สีสั่นไหวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ เราจะมาทำให้ตัวอักษรของเรานะคะ มีมิติมากขึ้นนะคะ อ่ะ ตรงนี้นะคะ ให้แตะมาที่ layer ที่สองนะคะ อ่ะ แล้วเราก็เลือกคำว่า love ของเรานะคะ เราจะดูนะคะ เขาจะมีตรงนี้นะคะ อ่า เขาจะมีตัว ตัวสีตัวนี้นะคะ กระจายขึ้นมา เดี๋ยวเราลองดูภาพเปล่าก่อนนะคะ กด play เล่นนะคะ อ่ะ จุดตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ จุดตรงนี้เขาจะมีกลมๆนะคะ ขึ้นมา เราจะเล่นลูกเล่นนะคะ ให้เขาเล็กลงนะคะ ให้คำว่า love นะคะ ย่อลงมาอยู่ในลักษณะแบบนี้นะคะ อ่ะ ย่อลงมาอยู่ในลักษณะแบบนี้นะคะ ให้เรานะคะ ได้ในตำแหน่งนี้แล้วนะคะ กดไปที่ตัวกุญแจค่ะนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ กดไปที่ตัวกุญแจนะคะ ล็อกนะคะ แล้วเราก็ทำการยืดตัวนี้ขึ้นค่ะ ให้ใหญ่ขึ้นนะคะ ดึงเขาขึ้นมาตรงๆแบบนี้นะคะ ให้ใหญ่ขึ้น เสร็จแล้วให้เราดันแผ่นฟิล์มของเราไปทางซ้ายนะคะ ทางซ้ายนะคะ แล้วก็ไปหุบเขาลงไปค่ะนะคะ หุบเขาลงไปในลักษณะแบบนี้นะคะ อ่ะ แล้วเราก็ทำการยืดขึ้นมานะคะ แตะตัวนี้นะคะ ที่เครื่องหมายลูกศรนี้ยืดขึ้นมานะคะ แล้วเราก็ปล่อยให้เขาวิ่งไปนะคะ วิ่งไปเรื่อยๆ และตำแหน่งที่เขาจุดเริ่มเปลี่ยนนะคะ เราก็ไปขยับเขานะคะ ให้มันมีมิตินะคะ ให้ตัวหนังสือของเรานะคะ มันขยับเขยื้อนได้นะคะ มีมิตินะคะ ขึ้นลงนะคะ ในลักษณะแบบนี้นะคะ เขาก็จะจางหายไปใช่ไหมคะ เราก็ย่อเขาลงไปอีกนะคะ แล้วเขาก็จะแตกขึ้นมาใหม่นะคะ ในลักษณะแบบนี้ดึงขึ้นมาค่ะ นะคะ ดึงขึ้นมากดเครื่องหมายถูกนะคะ เสร็จแล้วกดเพลย์เล่นดูนะคะ เห็นไหมคะ ตัวหนังสือของเรานะคะ ก็จะใหญ่โตขึ้นมานะคะ ขุบลงไปเห็นไหมคะ ในลักษณะแบบนี้นะคะ ปุ๊บนะคะ แตกฟองขึ้นมานะคะ ถ้าไม่ได้ตรงนะคะ เราก็มาปรับนะคะ แก้ไขได้นะคะ เราก็เลื่อนตำแหน่งของเรามานะคะ ให้พอดี นี่นะคะ เลื่อนตำแหน่งของเรามานะคะ แล้วเราก็มากดกุญแจนะคะ ขยับ นี่นะคะ ขยับเลื่อนอย่างนี้ได้นะคะ ซูมเข้าซูมออกอย่างนี้ได้เลยนะคะ อ่า แล้วเราก็มากดนะคะ ให้ใหญ่ขึ้น แล้วเราลองเพลย์เล่นค่ะ เรากดเพลย์เล่นดูนะคะ ว่าเราได้ตำแหน่งของเราที่เราต้องการไหมนะคะ กดเพลย์เล่นไปเลยนะคะ เห็นไหมคะ เขาก็จะซูมตามมือเรา เห็นไหมคะ อ่า นะคะ ทีนี้นะคะ ถ้าเราได้แล้วนะคะ เราต้องการใส่เสียงเพลงนะคะ ให้กดมาที่เพลงตรงนี้นะคะ Audio นะคะ Audio ตรงนี้นะคะ ให้มาที่หัวอ่านนะคะ ดันฟิล์มกลับมา มาที่หัวอ่านสีแดงนะคะ แตะไปเลยนะคะ แล้วเราก็ไปที่คลังเพลงค่ะ ไปที่คลังเพลงของเรานะคะ เราก็ไปทำการเลือกเพลงนะคะ เดี๋ยวตรงนี้รอแป๊บหนึ่งนะคะ อ่า เมื่อเรามาแล้วใครไม่มีเพลงอยู่ในนี้นะคะ มาที่ตัวนี้เลยนะคะ ร้านค้ามุมบนขวามือนะคะ แล้วเราก็มาเลือกดาวน์โหลดเพลงในนี้นะคะ เราก็ฟังเพลงไปค่ะ นะคะ ฟังเพลงถ้าเพลงไหนที่เราต้องการถูกใจนะคะ เราก็กดดาวน์โหลดนะคะ ไล่หาเพลงเอานะคะ นี่เขาจะมีเครื่องหมายดาวน์โหลดให้นะคะ แตะไป อ่า ถ้าสมมุติเราเอาเพลงนี้นะคะ สมมุติเราเอาเพลงนี้ปุ๊บ เราก็กดดาวน์โหลด แล้วก็รอเส้นสีแดงดาวน์โหลดนะคะ เราก็ เราก็เราก็ไปหาเพลงที่เราชอบนะคะ เมื่อเราต้องการแล้วกดถอยหลังออกมานะคะ แล้วเราก็มาเลือกในนี้นะคะ มาฟังเพลงนะคะ ดู นะคะ เพลงของเราก็จะอยู่ในนี้นะคะ นี่นะคะ อันนี้คือเพลงเมื่อกี้นี้นะคะ ลองดูนะคะว่าใช้เพลงไหนที่มันเหมาะนะคะ เหมาะกับชิ้นงานของเรานะคะ เอาเพลงนี้ก็ได้นะคะ เมื่อเราได้เพลงแล้วนะคะ แตะไปที่เพลงเสร็จแล้วกดเครื่องหมายบวกค่ะ เพลงเราก็มาแล้วนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ เส้นสีน้ำเงิน จากนั้นกดเครื่องหมายถูกค่ะ อ่า ลองเพลงเล่นดูค่ะ เห็นไหมคะ เพลงเราก็มาแล้วนะคะ ถ้าเรายังไม่ พอใจกับการสั่นไหวของข้อความนะคะ
Do you want to know?
เราก็สามารถมาแก้ได้นะคะ แล้วใครไม่ชอบใจถูกใจเพลงนะคะ ก็แตะมาที่เพลง กดลบลงถังขยะนะคะ ได้เลย หรือว่าใครอยากต้องการให้เสียงเพลงเบานะคะ ก็มาที่ลำโพงนะคะ มาปรับตรงนี้ได้เลยนะคะ ขึ้นเปอร์เซ็นต์สูงสุดคือ สองร้อย นะคะ ตรงกลางคือ หนึ่งร้อย นะคะ แบบนี้นะคะ เราก็จะได้ Intro ของเรานะคะ ที่เราสร้างขึ้นนะคะ เอาไว้ใช้งานเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนก็ลองเอาไปปรับเปลี่ยนใช้ดูนะคะ ไปเปลี่ยนฟอนต์ เปลี่ยนตัวหนังสือใช้ดูนะคะ โค้ชเนยก็เอาสิ่งดีๆมาแบ่งปันให้กับทุกๆท่านนะคะ ทำดูนะคะ ไปปรับใช้เกี่ยวกับงานของตัวเองได้เลยนะคะ จะไปใส่ชื่อโค้ชเนยอินเตอร์นะคะ หรือว่าโค้ชอะไรก็ได้นะคะ หรือว่าจะไปใส่ชื่ออะไรก็ได้นะคะ วันนี้โค้ชเนยก็เอาสิ่งดีๆมาแบ่งปันให้ก็ขอให้ทุกคนสนุกกับการทำ Intro เป็นของตัวเองนะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ โค้ชเนยอินเตอร์นะคะ ก็ขอฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ